ขณะที่พรุ่งนี้อย่าลืมติดตามนะ ตอนเช้าอ่ะ
ค่ะ
คุยกับเศรษฐา
อ๋อใช่ รายการท่านนายกมาแล้วนะคะ คุณผู้ชมพรุ่งนี้เทปแรก
เออ
อัดแล้วเรียบร้อย
คุยกับเศรษฐา
ชื่อรายการคุยกับเศรษฐาเลยค่ะ
จะออกอากาศสองเดือนอ่าสองเดือนละสองครั้ง
ทุกๆสัปดาห์ที่สองของเดือน ท่านบอกอย่างนั้นนะคะ
อ่า
สัปดาห์ที่สองของเดือนเว้น แต่ว่าช่วงไหนที่มีเรื่องสำคัญเร่งด่วน หรือต้องการจะชี้แจงภารกิจสำคัญเนี่ยอาจจะเพิ่มวันการออกอากาศ
อ่า
แต่เบื้องต้นก็คือทุกสัปดาห์ที่สองของเดือนพิธีกรก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆ
อ่าเมื่อวานนี้ไปดูภารกิจเกี่ยวกับการกิจกรรมเฉลิมฉลอง ในโอกาส เจ็ดสิบสอง พรรษาพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ซึ่งไปตั้งแต่การไปดูคลองต่างๆโดยเฉพาะคลองโอ่งอ่าง
ค่ะ
แล้วก็รวมถึง ไปดูการเตรียมพร้อมขบวนพระราชพิธีใช่ไหม
ค่ะ
นี่ อ่ะนี่ไปภารกิจนายกรัฐมนตรี